สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรียกได้ว่าพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาทำตามซีรีส์หรือหนังนะครับ แต่วันนี้ฉันจะมาทำโอมากาเสะครับ ฉันจะใช้วัตถุดิบนะครับที่หาได้ง่ายๆ มายกระดับจานปกติ ซึ่งโอมากาเสะเซนเนี่ยก็จะมีเป็น สาม คอร์สเซนจะโฟกัสก็คือตัวหมูนะครับ หมูดำซีพีคุโรบุตะส่วนสันคอนะครับโอมากาเสะสามคอร์สของเซนนะครับ ก็จะเริ่มจากโรลบิบิมบับนะครับ อาจจะจะมี <laughs> ทั้ง สาม ประเทศเลยนะครับ มีเกาหลี มีญี่ปุ่น แล้วก็มีไทยนะครับ คอร์สที่ สอง จะเป็นซูชินิกิริทงคตสึนะครับ ก็จะเป็นทงคตสึแบบ deconstruct และจานที่ สาม ซอสพะแนงนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นไทย เมนูทั้งหมดนี้นะครับเซนเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเซนทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำหมูนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันใช้ไฟกลางนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะค่อยๆนะครับแผ่ออกมา ลงไปนะครับ แล้วค่อยๆแผ่ออกมา เดี๋ยวขั้นตอนนี้เนี่ยเซนจะทำหมูสำหรับทั้งสามคอร์สเลยนะครับ เพราะจะได้ทำไปทีเดียวเลย ตัวนี้ได้นะครับเซนจะเอาใส่จานนะครับ ใส่จานเสร็จนะครับ เซนก็จะเกลือนิดหนึ่งหน่อยนะครับ นิดนึง แล้วก็พริกไทย นิดนึงพอครับ ครับ สวยนะครับ ใส่จาน
โอมากาเสะคืออะไรอะมันคืออะไร
โอมากาเสะนะครับในภาษาญี่ปุ่นก็คือตามใจเชฟ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นตามใจเซนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเซนก็ย่างหมูเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ อันนี้เนี่ยเซนจะมาทำตัวสาหร่ายนะครับ พอดึงออกมาเขาก็จะเป็นแผ่นนี้ อันนี้เนี่ยคือเขาไม่กรอบ เราทำให้เขากรอบนะครับ โดยการที่เขาลงมาลนไฟอย่างนี้ อย่าทิ้งไว้จุดเดียวนะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวบิบิมบับนะครับที่เซนทำมาไว้แล้ว ถ้าใครอยากดูนะครับว่าวิธีทำบิบิมบับเนี่ยจะเป็นยังไง เซนมีวิดีโอนะครับในช่องเซนกลับไปดูได้นะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นไข่นกกระทานะครับ เพราะว่าเราทำกำลังทำโอมากาเสะอยู่ ปกติเขาก็ใช้ไข่แดงนะครับ ก็เลยใช้เป็นไข่นกกระทา เดี๋ยวเรามาประกอบร่างคอร์สแรกกันเลยครับผม ก็อย่างแรกสาหร่ายเซนนะครับ เซนก็จะเซนก็จะผ่าอย่างนี้นะครับ จากนั้นเซนก็จะผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเซนก็จะลงหมูไซส์ที่พอเหมาะสม ทำให้มือเปียกนิดนึงนะครับ แต่อย่าเปียกเยอะมากนะครับ เราก็จะหยิบข้าวบิมบับขึ้นมานะครับ มือนะครับ ปั้นสองนิ้วนี้นะครับ กดลงไป แล้วก็ แงไปข้างหลัง ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ก้อน มันก็จะวางไว้วันนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่นกกระทาของเราลงไปนะครับ สุดท้ายเราก็จะป้ายโคชูจังนะครับ ลงไปนิดนึง
원하는 대로 다 가질 거야
ให้ตากล้องชิมนะครับ
นอกจากถ่ายแล้วผมยังต้องมานั่งกินกินกินเลย
เป็นทุกอย่างให้นะครับ อี พี นี้เซนก็สบายหน่อยนะครับเพราะว่า
ต้อง ต้องกินยังไงอะต้องกินแบบทั้งคำเลยปะหรือว่า
ทั้งคำพยายามเข้าทั้งคำหรือแบ่งเป็นสองคำเลยก็ได้ครับ
โอ้โหจะเข้ายังไงเนี่ย
อี พี นี้เซนก็สบายหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องบรรยายรสชาตินะครับ
อืม
เป็นไงครับผม
คือกลิ่นข้าวอ่ะมันหอมมากอะแล้วมันก็มีความนุ่มของหมูอะความฉ่ำของหมูแล้วก็มีกลิ่นความมันของไข่นกกระทาครับมันแบบพอดีมาก
ครับผม
แล้วก็มีสาหร่ายที่มาช่วยตัดเลี่ยนเลยนะ
นะอันนี้นะครับก็เป็นคอร์สแรกนะครับ ใหญ่นะครับ แต่เบาๆนะครับ เพราะว่าจึงจะเรียงรสชาติจากเบาสุดขึ้นไปจัดสุดนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคอร์สสองครับ ในคอร์สที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวทงคตสึนิกิริ ความพิเศษของมันเนี่ย ก็จะเป็นการที่เซน deconstruct ออกมานะครับ เพราะทงคัตสึปกติจะเป็นหมูข้างใน เกล็ดขนมปังข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีตัวซอสที่บีบอยู่ เซนจะเอามาเรียงใหม่หมดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เซนจะทอดเกล็ดขนมปังของเซน พอลงนะครับก็จะ เขาก็จะฟูเราจะทอดครับจนสีเหมือนข้างนอกทงคัตสึเลย เป็นสีน้ำตาลนะครับ เหลืองทอง อ่า นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำตัวนิกิริทงคัตสึนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ มือเปียกนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เราก็ต้องป้องกันใส่ถุงมือกันหน่อยนะครับ ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้เซนจะไม่ได้ใส่เป็น vinegar นะครับ เพราะว่าซอสทงคัตสึเขามีความเปรี้ยวของเขาอยู่แล้ว กะ ปริมาณข้าวนะครับ เหมือนเดิมครับ โอเคครับผม จากนั้นนะครับ เซนก็จะทาตัวซอสลงไปบนตัวข้าวนะครับ จากนั้นเซนก็จะนำข้าวเนี่ยมากลิ้งในตัวเกล็ดขนมปังนะครับ มือนะครับ จากนั้นนำหมูนะครับลงมานะครับ แล้วก็ กดนะครับ พอกดเสร็จนะครับ แล้วก็จะใส่อันนี้เป็นดีจอนมัสตาร์ดนะครับ จากนั้นก็จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่น อ่าอันนี้นะครับเป็นคำที่สองอ่ะพี่เต้ยหยิบชิมเลยครับ
นะ นะ
มากินทงคัตสึเลยไหมครับ
อืมอืมอืม โห texture มันไม่เหมือนเดิมอะมันคือกลิ่นเหมือนทงคัตสึทุกอย่างเลยนะแต่ texture มันนุ่มเข้าไปกรอบปกติเราจะกินทงคัตสึแบบกรอบแล้วไปนุ่ม
กรอบแล้วมันก็เป็นนุ่มอันนี้ครับ
อืม texture แบบแปลกใหม่ครับแต่ก็ยังมีความเป็นทงคัตสึอยู่
ครับผม
อร่อยอร่อย
คอร์สที่สามของเรานะครับ ก็จะเป็นคอร์สที่มีรสชาติจัดที่สุดนะครับ นั่นก็จะเป็นอาหารไทยของเรา เพราะคนไทยชอบรสชาติจัดมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือเป็นหมูกุนคันซอสพะแนงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงก่อนนะครับ เครื่องแกงก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาตำรวมกันนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำตัวซอสพะแนงของเรานะครับ ไฟเบาหน่อยนะครับ จากนั้นก็ลงน้ำมัน เราจะลงเครื่องแกงของเรานะครับ ช้อนหนึ่ง
นี่คือที่เราตำทั้งหมดเมื่อกี้
ใช่ครับผม กล้องก็ระวังนิดนึงนะครับ นะครับ พอผัดไปเรื่อยๆนะครับ น้ำของเขาอะก็จะออกมา เราจะคั่วนะครับ จนเครื่องแกงเนี่ยมีกลิ่นหอม อ่า เริ่มฉุนแล้วนะครับ เริ่มหอม เราจะใส่กะทิลงไปนะครับ เอาไปอย่างนี้ แล้วก็คนนะครับให้เข้ากัน จากนั้นนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับ จากนั้นชิมรสชาตินะครับ น้ำตาลเพิ่มนะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึง แค่นั้นพอนะครับ แล้วเราก็จะ คนให้เข้ากัน คำนี้นะครับก็จะเป็นคำสุดท้ายของคอร์สนี้นะครับ แต่เดี๋ยวขนมหวานเนี่ยก็ไปเจอกันอีก อี พี หนึ่งนะครับ เริ่มจากสาหร่ายก่อนนะครับ สาหร่ายเนี่ยเซก็จะเอาไปย่างเหมือนเดิมแล้ว เหมือนกับคำแรกนะครับ เราก็จะตัดครึ่ง เราจะมาทำการหั่นหมูนะครับ เพราะว่าคำนี้เนี่ยทำเป็นกุงคัน ฉะนั้นเราก็จะซอยหมูให้ชิ้นเล็กลงนะครับ เขาก็จะแบนกว่าปกติหน่อยนะครับ สาหร่ายเซนก็จะ trim trim นิดนึงนะครับ trim ก็คือการที่จะหั่นให้มันสั้นลงนะครับ วันนี้นะครับ และสุดท้ายอาบน้ำนิดนึง สาหร่ายประกบกันนะครับ แล้วก็กดๆลงไป จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หมูของเราลงไปนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสพะแนงของเรา ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นถั่วบด เราก็จะใส่ลงไปข้างบนนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะตบท้ายด้วย ใบมะกรูดนะครับ ซอยเป็นฝอยๆ แล้วก็พริกนะครับ ซึ่งก็ซอยมาเหมือนกัน นี่นะครับก็จะเป็นกุงคันนะครับ
มาคอร์สสุดท้ายครับ
นี่นะครับก็เป็นคอร์สสุดท้ายก็จะเป็นซูชิกุงคันพะแนงหมูดำซีพีคุโรบุตะนะครับส่วนสันคออ่านี่นะครับ
อ่า
ยินให้เลย
omakase ต้องกินจากมือเชฟแบบนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยมา ผมชอบอันนี้สุดเลยนะมันมีความเป็นไทยอ่ะ
นะ ใช่อันนี้ครับมีความเป็นไทยเยอะมากเพราะว่าเป็นพะแนงครับอ่า
อืมมีความเผ็ดร้อนแบบไทยแล้วก็คือสามคอร์สที่กินไปอ่ะมันได้ feel แบบคนละอันเลยอะอันแรกเป็นเกาหลีนะ
เกาหลีครับผม อันที่สองเป็นญี่ปุ่น อันที่สามก็เป็นไทย
อืม อืมอืมอร่อยมากครับแต่ผมชอบอันที่สามสุดแล้ว
นะ
อ่า
แต่เดี๋ยวของหวานเนี่ยก็คงจะต้องไปเจอกันอีก อี พี หนึ่งนะครับ
เพราะยังมีของหวานตบตบท้ายด้วยเหรอ
มีของหวานครับผม
ทั้งสามอันนี้คือใช้หมูอะไรนะ
ทั้งสามคอร์สเนี่ยหมดเลยคือ main เลยนะครับ หมูดำซีพีคุโรบุตะสดสันคอใช้ทุกเมนูเลยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร
อืม
versatile ครับภาษาอังกฤษแปลว่ามันหลากหลายมากทำได้หลายแบบนะครับ
อืม อ่า อร่อยมากครับ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เซนไปกันนะครับ บ๊ายบาย